สำหรับใครที่หาทางลับทีวีอยู่นะครับผม ก็คือเราต้องมีคีย์การ์ดตรงนี้ก่อนนะผม จะเรียกว่าคีย์การ์ดไหม หรือว่าเป็นสมุดโน้ต เราต้องมีใบนี้ก่อนนะผม เหมือนของผมเลย แล้วก็ให้เราตรงมาตรงนี้ ถ้าใครเล่นทีวีก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับผม นี่เลย เดี๋ยวผมเปิด map ให้ดูนะผม นี่เลย มันจะอยู่ตรงนี้ จริงๆผมออกทางหลักก็ได้นะ แต่ว่าจะลองให้ดูครับผม นี่เลย แล้วก็มากดตรงนี้ ให้เราใส่รหัสตามนี้นะผม นี่เลย อักษร PBA นะผม ก็คือ P ก็คือ 2 นะผม ข้างล่างนี่เลย B ก็คือ 0 แล้วก็ A อยู่ไหนวะเนี่ย A ก็คือ 4 นะผม คือเราต้องมีสมุดโน้ตนั้นก่อนนะผม ถึงจะเปิดได้นะ นี่เลย แล้วก็รอ 14 วิครับผม มาดู cutscene กันครับผม อุ้ยโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยูโทเปียทุกคน โอ้โห ใช่เลย ของที่เราตามหามานาน ขออีกสักอันหนึ่งเฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> แข็งเกิน ชก ชกครับผม ไม่ไหวว่ะ แล้วก็โดนถีบ แบบนี้ แล้วก็จบครับผม ประมาณนี้